เพราะว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หน่วยกู้ภัยสว่างจริยธรรมจุดอำเภอบ้านกรวดนะคะ ร่วมด้วย
รถยนต์ถ่ายรูปแบบนี้
สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านกรวดนะคะ
ช้าๆเลยเส้นบ้านกรวดฮะ ขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่เดินทางปลอดภัยครับ
ร่วมกัน แจกนะคะสับปะรดนะคะ แก้ง่วงนะคะ
ช้าๆช้าๆครับ ใจเย็น
บริเวณสามแยก ตู้ยามสามเจ็ดหนึ่งนะคะ จุดบริการประชาชนนะคะ
มีรูปผมบ้างไหมเนี่ย
มีทั้งรูปทั้งคลิปเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะท่านท่านผู้กำกับมาเองเลยนะคะ
วันนี้เรามีสับปะรดแก้ง่วงวันแรกเปล่า วันแรกสวัสดีครับ มาจากไหนแล้วเดินจะไปไหนครับเนี่ย จะไปไหนฮะ จะไปตลาดอย่างง่วงถ้าอย่างนั้นเอาไปกินเลยแก้ง่วงนะครับเดินทางปลอดภัยฮะขับรถช้าๆใจเย็นนะ ครับมีน้ำเย็นๆด้วยวันนี้ตำรวจสภ.บ้านกรวดนะครับตำรวจจิตอาสานะครับ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ทางนี้ก็จะเป็นน้องๆอาสากู้ภัยเรานะคะ ก็จะมีตชดนะอสม อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะ หลายหน่วยงานนะคะที่มา ร่วมวันนี้นะคะ
นี่แต่นี่แต่มาจากพื้นที่เสี่ยง เรานี่ เราต้องรีบไปล้างเจลนะครับ
ใช่แล้วเราต้องดูหาผู้ประกันถอยหลังเลย
<laughs>
สวัสดีครับมาจากไหนกำลังจะไปไหนครับเนี่ย อ๋ออีกสี่สิบกิโลนะครับฝากสับปะรดไปกินแก้ง่วง ไปทางนี้ดีกว่าครับ อ่าทางได้ครบเดียวแล้วก็ ฝากฝาก ฝากคุณพ่อขับช้าๆนะครับ มันอันตรายแล้วก็ตรงนั้นสี่เลนมันจะเหลือสองเลน บ้านกวดขับช้าเลยจะได้ปลอดภัยนะครับไม่ง่วงนะครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากครับใช้เจลล้างมือนะครับ ขอบคุณมากครับ เตี้ย
วันนี้นะคะ รถก็น่าจะทยอยกลับจากกรุงเทพกันเยอะนะคะ เพราะว่าวันที่สามสิบน่าจะหยุดงานเริ่มหยุดงานกันแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาจากไหนมันจะไปไหนครับ จะไปไหนครับ จะไปไหน โอเคครับขับรถไปเลยถ้าอย่างนั้นขับช้าๆนะขับช้าๆนะ ครับเดินทางปลอดภัยครับ อันนี้ไว้กับใครเอามา
อันนี้ค่ะเหลืออีกนิดนึง
ตำรวจบ้านกวดนะ ตำรวจบ้านกวดผู้กำกับบ้านกวดนะครับสวัสดีปีใหม่ครับเดินทางปลอดภัยนะแล้วคืนนี้กินเหล้าไหมนี่ โอ้ถ้ากินชวนเลยด้วย แต่ยังแต่ยังออกมาข้างนอกนะ กินเสร็จให้นอนอยู่บ้านห้ามออกมาแวนเดอร์ ขอบคุณครับ
ครับ
มามามา สองขวดสองขวด
เอาแต่มันรับหมดแล้วเหรอ
ไปเลยพี่ไปเชิญเลยครับ คนหมายเชิญครับสวัสดีครับ
กลับบ้านกวดครับ
ครับ
ได้แล้วนะครับ
เดินทางไกลเดินทางไกล
ครับเดินทางปลอดภัยครับผม
เดินทางปลอดภัยครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับเอาน้ำไปกินนะเอาน้ำไปกินขอบคุณมากครับ ต่อเลยครับ สวัสดีครับ ใครมา สวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย
โอ้มาคนเดียวมาจากไหนครับ
มาจากไหน มาจากปลายเอาน้ำไปดื่มครับปลอดภัยแน่นอนล้างมือเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าว ครับผม
ครับมีสับปะรดด้วยมีสับปะรดด้วยสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ระวังรถพี่ตุ้มให้พี่ตุ้มระวังระวังรถนะ
โอ้ คณะกรรมการมาแล้ว
ป้า
เข้าทางนี้ได้เลย อะไร
ไปนกนกมานี่ พอดีเลยคณะกรรมการมูลนิธิ มาตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนนะคะ นำของมามอบให้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ร้อน <laughs> อะไรนะคะแจ
ไหน
อันนี้แหละไว้ก่อน
วางไว้นี่ก่อน พอดีท่านผู้กำกับพาแจกสับปะรด แจกน้ำให้คนที่เดินทางกลับจากกรุงเทพ
เอาไปด้วยที่ไปคน ไหนไหนได้ผู้กำกับเหรอ
เอาเอ็มร้อยมา
จ้ะจ้ะ
ผู้กำกับข้างหน้า นี่กดถ่ายรูปตรงนี้นะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ
มือมือ
สวรรค์วิญญาธรรมจากบุรีรัมย์นะคะ ได้มาเยี่ยม
อ่ะเดี๋ยวเอาเลยครับขับกล้องเลยครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ
เอาเชิญอวยพรหน่อยอวยพรปีใหม่ด้วยพูดกันพูดกันอ๋อผู้ใหญ่พูด
ค่ะ
เอ๊ะ
จะมาอวยพรให้พวกเรานะคะอวยพรปีใหม่
เดี๋ยวจะไปจับมือสาวได้ไง
ใกล้ใส่แมสก่อน
ดีใจที่ได้มาเยี่ยมของเรานะ เออช่วง เจ็ดวันอันตรายขอให้ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง เพื่อความปลอดภัยของเราด้วย ขอขอให้พรปีใหม่ขอให้ทุกคน
น้องจ๋า
สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้ สมความปรารถนาทุกอย่าง ครับ
ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีโชคมีชัย
โอ๊ยขอโทษค่ะ
ตลอดปีสองห้า สี่ครับขอบคุณมากครับ
ถ้าได้เห็นลูกน้องก็ดีใจ
โอ้ อยู่สบายเลยครับ อยู่ด้วยกันติดกันช่วยกันครับ
ครับครับ
นำไปแล้วหนึ่ง
ขออนุญาตลาเลยครับเพราะว่าต้องไปหลายที่เนาะ จะไปหลายที่ขออนุญาตลาเลยไม่รบกวนแล้วครับครับ
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ อันนี้ก็เป็นคณะกรรมการมูลนิธินะคะ เอาไปไปไปนู่น มาเฮียมาพร้อมกับตอนเรากำลังรณรงค์นะคะ ให้ผู้กำกับตรวจเช็ควิทยุนะคะ
มันเป็นตู้หิ้วกระเป๋าเอาไว้
ที่จริงว่าจะยกออกมาข้างนอกอยู่ค่ะ
ตอนกลางคืนยกออกข้างนอกครับตอนกลางวัน โรงพักเปลี่ยนก็เลยต้องซื้อวิทยุใหม่
หรือต้องซื้อใหม่
แล้วเราจะเปลี่ยนยังไง ไม่โรงพักไม่ได้เปลี่ยนคือเขาเปลี่ยนทั้งทั้งประเทศเลย
ใช่ใช่นั่นแหละค่ะ
ทีนี้ก็เลย ซื้อวิทยุใหม่นะครับ
รอแล้วแล้วแล้วจูนยัง
อันนี้ก็เลยซื้อไอ้ตัวที่มันไม่ได้ลงโปรแกรมครับ
อ่าฮะ
ซื้อไอ้ตัวที่มันกดเอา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 มันเลยง่าย
เดี๋ยวให้พี่องศามาประสานมาดูแล้วกัน
ผมเคยถามแกแล้วครับแกว่าแกลงโปรแกรมไม่ได้ครับ
แกว่าไง เลอทำไม่เป็นนะดิ
ก็เลยได้ถอยใหม่
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอด อ่ะช่วยๆกันนะเป็นกำลังใจให้
ค่ะค่ะค่ะ
ดังอะไรครับ
ไม่มัน
ไม่ค่ะ
ไม่
แล้วกลางคืนอยู่กี่คน
กลางคืนจะอยู่เยอะค่ะ
เยอะใช่ไหม
กลางวันน้อยหน่อยค่ะ
ใช้ยาอีสุกับ
กลางวันติดงานประจำกันค่ะ
ก็พยายามไล่ไล่ไปให้คนมันกด
อืม <laughs> ค่ะ เสื้อใครดิ
ให้คนมันกดปลอดภัยเนาะ
เก็บอยู่ในป้อม อยู่ในห้องนอนห้องใหญ่
ไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ